กินให้อิ่มเด้อแม่เด้อผีตาแหกเด้อ ต่อเจ้าที่เจ้าฐานนี่มีของขนมของหวานมาให้ ก็มีหมากสี่ค่ำยาสี่กอก ครับมีน้ำ กินน้ำ กินข้าวละกินน้ำเด้อแม่เขาก็เอามาให้นี่10 ล้อหนึ่ง นี่ได้หลายแต่แล้วก็แบ่งกันคือเก่านั่นแหละมาเอามาให้กิน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงยุ่นสีมาปงนา แบบดั้งเดิมโบราณเฮา คือเกี่ยวเขาแล้วกับ มื้อนั้นบ่ได้ปงนะก็เลยมาบอกเพิ่นไว้แล้วว่าสิปงมื้อนี้ กับ พี่น้องบ่นำกันวิธีเขาปงนาเขาสิปงจังได อัน เดี๋ยวจะพาให้ในเบิ่งนี่แหละ ครับเพิ่นมื้อนี้ก็ มารถสามล้อครับพี่น้อง นี่ก็เตรียมของมาปงนาแล้วนั่น ครับขาดบ่ได้ก็ หางตอง ครับ มาปงไตแหก ว่า เขาจะปงยังไงมาเบิ่งนำกัน ครับพี่น้องนี่ก็ลุงยุ่นเกี่ยวเขาแล้วแหละเอาไปขายเบิดหรอเดี๋ยวจะมาปง ตะแหกก่อน ถึงนี่แหละต้นไม้นี่แหละต้นตะแหก เดี๋ยวลุงยุ่นจะมาปงให้เบิ่ง เด้อแม่ผีตาแหกเด้อลูกมาปงนาได้บ้านนี่ นี่เอา ว่าให้รถ10 ล้อหนึ่งหมดแล้ว เออเลี้ยงหน้ากัน เดี๋ยวไฟแช็ก นี่อยู่ในรถ ได้แน่อยู่ สองอุ้ม ได้อยู่ดอก ได้อยู่ว่าง่ายๆอ่อนๆ จักไรของเจ้าจักไร เออเอาเขามาให้10 ล้อหนึ่ง มากินเขาน้ำกัน ปีหน้าขายมันงามๆแบบนี้แหละให้งามสุปีโลด กินให้อิ่ม มาเลี้ยงให้อิ่มเลยนี่ นี่เขาก็มาให้นี่ กินน้ำกันได้หลายตัวได้ก็กินน้ำกันคือเก่านั่นแหละ สาธุ ยังไปหาป้าสันบ่ กินให้อิ่มเด้อแม่เด้อผีตาแหกเด้อ ก็เจ้าที่เจ้าทานนี่มีของขนมของหวานมาให้ ก็มีหมากสี่ค่ำยาสี่กอก กับมีน้ำ กินน้ำ กินข้าวละกินน้ำเด้อแม่เขาก็เอามาให้10 ล้อหนึ่ง นี่ได้หลายแต่แล้วก็แบ่งกันคือเก่านั่นแหละมาให้กินน้ำกัน ปีหน้าก็ให้มันงามๆแน่เขา ครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ปงตาแหกแล้ว ว่า เกี่ยวได้หลายอันนี้ก็มาให้เพิ่นแบ่งเพิ่นกินกินมานำกัน เพิ่นว่าปีหน้าเพิ่นว่าเที่ยวให้งามกว่านี้เพิ่นว่า งามแท้ปีหน้า หน้าปีนี่ก็ว่าคักเลยว่าซั่น บ่ต้องย้านเลยว่าลูกเอ้ยแล้วว่า กินให้อิ่มเด้อ แม่เด้อพ่อเด้อผีตาแหกเด้อ ลูกหลานกับ เอามา ได้เท่าใดก็มาแบ่งกันคือเก่านั่นแหละ ครับพี่น้องก็คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับเด้อ อันผิดพลาดยังก็ ขอโทษขออภัย อันขอบคุณหลายๆครับที่คน ไลค์คนแชร์ ครับผู้ใดไลค์ผู้ใดแชร์ก็ให้ถือหวยรวยเบอร์นะครับเด้อรางวัลที่หนึ่งครับ สวัสดีครับ